สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูคางกุ้งทอดสมุนไพรค่ะ เมนูกับแกล้มสุดโปรดของบ้านเจ๊เอง วันนี้นึกอยากทำทานสักหน่อยเจ๊ก็เลยจัดเลยค่ะคางกุ้งกรอบๆเข้ากันกับรสชาติสมุนไพรหอมๆเนี่ยคือดีงามมาก ใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกใส่คางกุ้งลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงชูรส เกลือ พริกไทยป่น แป้งทอดกรอบใส่ลงไปคลุกเคล้าได้เลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดีเลย คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ ให้แป้งเคลือบตัวคางกุ้งของเราไว้หมดเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปพักไว้เตรียมทอดค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปเทใส่เยอะๆได้เลยนะคะ รอให้น้ำมันเริ่มร้อนดีค่ะ ใส่พริกแห้งลงไป ทอดไปเรื่อยๆจนกรอบและหอมดีเลย ทอดจนสุกดีตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตามด้วยมะกรูดใส่ลงไปทอดเช่นกัน ทอดจนสุกดีแล้วก็นำขึ้นมาพักไว้เสด็จน้ำมันได้เลยค่ะ ต่อไปค่อยๆใส่คางกุ้งที่เราชุบแป้งไว้ลงไปได้เลย ใส่ลงไปทอดให้หมด ทอดไปเรื่อยๆจนสุกเหลืองกรอบน่าทาน ทอดให้สุกเหลืองกรอบทุกชิ้นดีเลยค่ะ ทอดจนกรอบเหลืองน่าทานแล้วตักขึ้นมาพักไว้ก่อนสะเด็ดน้ำมันดีนะคะ ต่อไปเมื่อสะเด็ดน้ำมันแล้ว เทคางกุ้งลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด พริกแห้ง จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้คางกุ้งที่เราทอดไว้เข้ากันกับใบมะกรูดและพริกแห้งได้เลย คลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีค่ะ ไปเลยค่ะ จะเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูคางกุ้งทอดสมุนไพร เมนูที่ต้องบอกเลยว่าอร่อยจนวางไม่ลงเลยค่ะ คางกุ้งทอดกรอบๆเผ็ดหน่อยๆกับพริกแห้ง แถมยังได้เคี้ยวเพลินๆอีกด้วย ใครที่บอกว่าอยากหาเมนูกับแกล้มทำง่ายๆทานที่บ้านกับครอบครัว เจขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเด็ดดวงมาก
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ